สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคลิป สิบสอง ราศีรายเดือน คลิปนี้เป็นของเดือนกันยายน เป็นของชาวราศีมีน การดูดวงก็เป็นการดูภาพรวมนะคะ เป็นการอ่านการโคจรของดวงดาวในเดือนกันยายน ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว จะทำให้บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะว่าทุกคนน่ะยังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอยู่อีก การเตือนเนี่ยให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าดีกว่าค่ะ ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ทีนี้ดูว่าเดือนกันยายนเนี่ยชาวราศีมีนเป็นยังไงกันบ้าง ขอดูที่ดาวพุธก่อนนะคะ เพราะว่าสิ้นเดือนนี้ดาวพุธจะสลัด คือพุธจะคอเขาเรียกว่าโคจรได้เร็วขึ้น ก็เลยบอกว่า สิ่งไหนที่คุณคิดทำไว้เนี่ย ช่วงนั้นอ่ะ มันอาจจะหยุด <coughs> หยุดคิดไปพักหนึ่งตรงช่วงดาวพุธพักองศา ทีเนี้ยพอพุธ พุธเดินหน้าแล้ว คุณก็จะกลับมาคิดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะทำ จะทำขึ้นมาอีก ไม่ ไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรของคุณนะ แต่มองว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ย เหมือนกับพ่อแม่ญาติพี่น้องคุณนะ อาจจะเป็นอุปสรรคกับตัวคุณเอง คืออาจจะไม่เห็นด้วยกับคุณทำ แต่นะมองว่าคุณลอง ก็ได้นะ อธิบายหรือพูดให้เขาฟังถึงศักยภาพของตัวเองว่าคุณเนี่ยสามารถทำได้ในตรงนี้ นะคิดว่าทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะ คือชาวราศีมีนเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งอะ ลองอธิบายให้ให้คนในบ้านฟังแล้วกัน ให้เขามีความเชื่อมั่นกับตัวคุณนะ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วทีนี้สำหรับ ดาวพุธเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนของ อ่าปัตตนิ ทีนี้ปัตตนิอยู่ในเรือนอริ เราก็มองว่าตัวคุณก็อาจจะมีปัญหากับ คู่ครองคุณเอง อันเนี้ย ไม่รู้ปัญหาอะไรกันนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีของเรื่อง การหึงหวง หรือว่าเรื่อง การเงินอะไรเงี้ย เอ่อ ก็ อยากคุยกันด้วยเหตุผล ใจเย็นๆ ทุกอย่างอะมี มีทางแก้ไข ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลนะนะคิดว่าปัญหาต่างๆไม่น่าจะเกิดขึ้น แล้วสำหรับคนที่มีหุ้นส่วนอยู่เนี่ย ให้ระวังว่าหุ้นส่วน คุณเอง หรือคู่ครองคุณเองเนี่ยก็อาจจะนำ ปัญหามาให้มาให้กับตัวคุณก็ได้นะ อันเนี้ย อาจจะบอกว่าจะเป็นเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือเปล่า การเงินหรือเปล่า ครอบครัวหรือเปล่า เรื่องสุขภาพหรือเปล่า อันนี้ต้องดูหน้างานของแต่ละคนนะคะว่าเป็นเรื่องอะไร และพอ อ่าเรามาดูดาวอาทิตย์ต่อ ดาวอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่ที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดนะ อยากให้คุณใจเย็นๆอย่าใจร้อน คือคุณจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น และมันจะเป็นอุปสรรคกับตัวคุณเองได้นะ บางอย่างอะ คืออย่าใจร้อน แล้วก็บางทีความคิดเห็นของคุณนะอาจจะไม่ ไม่ตรงกันกับผู้ใหญ่ของคุณเอง หรืออาจจะไม่เหมือนกับเขาเรียกว่าความคิดเห็นไม่ลงรอยกับคุณพ่อคุณหรือเปล่า อ่า บางเคสถ้าไปติดต่องานอะไรเนี่ย ความใจร้อนคุณอาจจะส่งผลคุณเป็นอุปสรรคกับคุณได้นะคะ อันนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆ แต่ก็ประมาณสักสิบวันสิบเจ็ดวันเนี่ย ถ้ารู้แล้วก็พยายามควบคุมสติให้ดีๆ พอวันที่ สิบแปด กันยายนเนี่ย ดาวที่คุณย้ายมาอยู่ที่เรือนปัตตานีอีกแล้ว ก็เลยมองว่าเหมือนกับอาริมันก็เหมือนเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาอยู่ในเรื่องของของของคู่ครองคุณ ตรงนี้นะเลยมองว่าไอ้ปัญหาอะไรที่มันมีอยู่ก่อนหน้านั้นน่ะ ก็ยังไม่ได้คลี่คลายไปทางที่ดี แต่ก็คืออยู่ที่คุณอย่าใจร้อนที่บอกว่าไง เพราะว่าอาทิตย์น่ะ ถ้าอาทิตย์เสียคือความใจร้อนของเรานี่แหละ หรือคุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบมีความเชื่อมั่นในตัวเองก็ได้ อันนี้ก็ต้องระวังแต่ละคนต้องไปดูหน้างานของแต่ละคนนะคะ แต่ทีเนี้ยพออาทิตย์ย้ายมาอยู่ที่เรือนปัตตานีคุณปุ๊บ มาเจอดาวอังคารเป็นคู่ศัตรูกันอีก ก็เลยมองว่าสิ่งที่มันจะเป็นปัญหา มันก็คงจะมีเรื่องของการงานการเงินเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า อันนี้ต้องดูนะคะ ว่าหน้างานของแต่ละคนเป็นอะไรกัน แต่นี้นะแค่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าอันนั้นจะเป็นเรื่องการเงิน เพราะว่าถ้าดูเรื่องของดาวอังคารเนี่ย ดาวอังคารเองอะจะเป็นเรื่องของของการเงินกับเรือนสุภะเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาเรียกว่ามีเหตุที่จะให้เสียเงินทองเพราะคู่ครองหรือหุ้นส่วนคุณ หรืออาจจะนำเงินไปช่วยเหลือญาติของคู่ครองก็เป็นไปได้ แล้วก็มันก็เป็นปัญหาว่าแล้วพอดีเนี่ยอังคารก็อยู่ในเรือนพุธทำให้น่าจะมีอุปสรรคกันบ้าง แต่นาคิดว่าทุกอย่างน่ะถ้าอยู่ที่อารมณ์ควรใช้ใจเย็นปัญหาต่างๆเนี่ยคุณจะแก้ไขได้และจะคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วก็บอกว่าถ้าในเรื่องของคนที่มีคู่ที่บอกให้ระวังว่าอาจจะมีปัญหาใช่ไหมคะ แต่ในกรณีคนโสดเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาชอบคุณ แต่ก็มีประเภทว่าคุณอาจจะไม่ชอบด้วยก็ได้ อันนี้ขอให้ไปดูกันให้ดีๆ ว่า คุณชอบคนประเภทไหน ให้ไปเลือกกันให้ดีๆแล้วกัน เพราะจะมีคนเข้ามาเยอะ ก็จะมีคนที่คุณชอบกับคนที่ไม่ชอบ มันอาจจะส่งปัญหาว่า มีหลายคนเข้ามาเนี่ย มันจะส่งส่งผลส่งปัญหาให้คุณได้เหมือนกันนะ อันนี้เข้าไปดูนะคะ แต่ละคน แล้วก็สำหรับคนที่ คนที่ ที่หาคู่ผ่านแอปเนี่ย ให้ระวังการหลอกลวง เพราะเดี๋ยวนี้โปรไฟล์มันสามารถสร้างโปรไฟล์ดีๆได้กันทั้งนั้นแหละค่ะ ก็ขอให้ดูดีๆแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่จะ ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ย ก็ขอให้ดูหลายๆอย่างประกอบนะ ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะว่าแต่ละศาสนาเขาจะมีข้อจำกัดเขาอยู่แล้ว นิสัย ไลฟ์สไตล์ ของคนสองคนไปด้วยกันหรือเปล่า ก็ให้ไปพิจารณากัน ส่วนเคสที่ ความรักผิดหวังมาโดยตลอด ที่น้าแนะนำให้ไปดูดวงกันน่ะ ก็คุณจะได้เห็นว่าพื้นชะตาเดิมของดวงคุณน่ะ มีคู่ดีหรือเปล่า ถ้ามีดี ก็ มีไป แต่ถ้ามีแล้วไม่ดีเนี่ย ไปโฟกัสเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่เถอะค่ะ คุณจะได้มีความสุข และอีกอย่างหนึ่ง น้าบอกว่า การที่เราผิดหวังมาหลายๆครั้งเนี่ย เราไป กลับมารักตัวเองให้เยอะๆ ทำงานให้ดี หาเงินให้เยอะๆเงี้ย คุณจะได้ไปเที่ยวไหนได้ตามสบาย ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ โดยไม่มีใครมาตามหึงหวงคุณด้วย และอย่างหนึ่งป่ะ คุณไม่ต้องไปเปย์ให้ใครเขาอะ คุณหาเงินมาได้ บางคนนะ พูดตามตรงนะ คือก็เห็นว่าบางคนนะ หาเงินมาได้ ไปให้ผู้ชาย ให้ผู้หญิงที่ตัวเองรักอะ แต่เขาไม่ได้รักอะ เขารักเงินอะ อันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่น่าเสียใจนะ เข้าใจเลยนะ ก็นะถึงบอกว่าให้กลับมารักตัวเองเยอะๆ แล้ววันหนึ่งอะคุณจะได้เห็นได้เจอสิ่งดีๆสำหรับตัวคุณ อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตอยู่แล้ว คือถ้าคุณไปเปลี่ยนตัวคุณได้วันเนี้ย การข้างหน้า คุณรักตัวเองได้เยอะๆ เดี๋ยว ก็จะเห็น เส้นทางว่ามันจะดี มันจะสวยงามมากน้อยแค่ไหน เพราะทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทาง ทีนี้เราก็ดูเรื่องของที่ดาวศุกร์กันบ้าง ณ เวลาเนี้ยดาวศุกร์ เอ่อ ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดดีกว่า ยี่สิบเจ็ด สิงหามาเนี่ย ศุกร์อะ พักองศาอะ เดินถอยหลังไปอยู่ตำแหน่งปุตตะ ดาวศุกร์อะเป็นดาวตัวแทนของสาชะกับมรณะ เลยมองว่าคนจะมีเกณฑ์เดินทาง กับเพื่อนฝูงหรือคนรอบตัว หรือจะใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์เยอะหรือเปล่า คือ ดูอะ ดู ดูรายการต่างๆบนมือถือหรือว่าบนคอมพิวเตอร์อะไรมาก บางคนก็จะมีเกณฑ์เดินเอ่อเดินทางไปดูงาน หรือโครงการต่างๆเนี่ยแล้วเกิดไอเดียดีๆที่จะมาพัฒนาเปลี่ยนแปลงกับงานหรือธุรกิจของคุณนะคะ บางคนก็อาจจะติดซีรีส์ นะ ซีรีส์หนังเกาหลีหรือหนัง จีนอะไรเงี้ยก็มีนะคะ แล้วก็ บางเคสเนี่ยให้ระวังว่าลูกหลานบริวารคุณน่ะ จะมีปัญหา จะพึ่งพาอาศัยยาก บางเคสเองเนี่ย บุตรบริวารคุณอาจจะไม่สบายก็ได้ แต่ให้ระวังให้ระวังภัยทางน้ำด้วยนะ ถ้าไปเที่ยวอะไรทางน้ำก็ต้องระวัง และอย่างมองว่า บุตรบริวารเนี่ยรวมถึงสัตว์เลี้ยงคุณด้วยนะคะ ต้องบอกไว้ก่อน ทีนี้ก็มาดูที่ดาวเกตกันมั่ง ดาวเกตเนี่ย วันที่เก้ากันยาเนี่ย ดาวเกตเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่ เรือนพันธุของคุณเป็นระยะเวลาหกสิบวัน มองว่าเลยมองตรงนี้ว่าอาจะมีบางเคสน่ะ จะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอยู่ในบ้าน บางเคสก็อาจจะมีความเขาเรียกนะ เออเหมือนกับ เพราะว่าดาวเกตเป็นดาวของ เอ่อสิ่งลี้ลับเร้นลับจิตวิญญาณก็ได้ บางคนเนี่ย อาจจะสามารถสื่อพวก สิ่งลี้ลับอะไรก็ได้นะ ใน ในบ้านนะ ในบ้านที่ตัวคุณอยู่ แล้วก็บางเคสเนี่ยก็อาจจะมีการเขาเรียกว่านะ อืม พบผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณไม่ได้เจอมานานแล้ว มาเยี่ยมคุณที่บ้านก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ว่า เหมือนกับ จะไปดูบ้านหลังนี้ อยากซื้อบ้านหลังนี้ อยากได้หลังนี้มาก อาจจะไปขอพรให้ได้บ้านหลังนี้หรือรถก็ได้นะ แล้วแต่ละเคสก็จะไม่เหมือนกัน ทีนี้ก็มาดูเรื่องของ อ่า ดาว พฤหัสบดี เป็นดาวตัวแทนของ ชาวราศีมีนอยู่แล้ว เป็นดาวเจ้าเรือนของตนุกกรรมะ เลยมองว่าช่วงนี้ เอ่อ ตัวคุณน่ะ คือตัวคุณน่ะเป็นคนที่สามารถขยันหาทรัพย์ให้เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา คือต้องการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวตัวเองอะว่างี้ แล้วก็บางเคสเนี่ยความรู้ความสามารถของคุณน่ะก็สามารถทำเงินให้คุณได้ บางเคสก็มีงานพิเศษเข้ามาหา แล้วทีเนี้ย ก็มองว่าแล้ว การงานคุณเองอ่ะก็จะยังให้ยังให้ผลตอบแทนกับตัวคุณอยู่เลย อันนี้ให้แบบไหนคือก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละบริษัทด้วย แต่พอจังหวะที่ ยี่สิบเก้า สิงหาถึง เก้า มกราคมเนี่ย พฤหัสบดีพักองศา นะเลยมองว่าช่วงที่ดาวพักอยู่เนี่ย คิดว่าตัวคุณน่าจะเหนื่อยจากการที่ ทำงานมาตลอดหรือเปล่า อาจจะ ชะลอการ คิดเกี่ยวกับการหาเงินหาทองไปบ้าง หรือคือแบบเบรกไว้ก่อนพักเหนื่อยก่อน แล้วค่อย คิดว่าพอจังหวะดาวเดินหน้า คุณอาจจะลุกขึ้นมาทำอะไรที่เกิดกับ การรายได้ของคุณเอง อันเนี้ย ก็คืออาจมีการเบรกพักเหนื่อยไปก่อน แต่ก็ดีนะคะ ถือว่าเป็นการพักไปในตัวในระยะเวลาที่ดวงดาวพักอยู่เนี่ย เราอาจจะมีการคิดโปรเจกต์อะไรไว้ก่อนก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องของงานที่จะทำให้เกิดรายได้ แต่เรายังไม่คือยังไม่ได้คือยังไม่ได้ดำเนินการนะ เพราะว่าบางทีช่วงที่ดาวพักเนี่ย จะขยับไปทางไหนก็มันก็เหมือนติดขัดบ้างอะไรบ้างเนี่ย อึดอัดบ้าง ก็ถือว่าถือโอกาสพักไปตามดวงดาวแล้วกันค่ะ จะได้พักเหนื่อย และพอรอจังหวะที่ ดาวเดินหน้าเมื่อไหร่เนี่ย แล้วเราค่อยดำเนินการอีกทีหนึ่ง ทีนี้ในเรื่องของราหูบ้าง ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนของวินาศเนี่ยมาอยู่เรือนโกดุมพะ เรื่องการงานของคุณ เลยมองว่า อืม คุณอาจจะมีเรื่องให้เสียหายเพราะเงินได้นะ เช่น อาจจะมีเกณฑ์ที่ถูกหลอกบนโลก ออนไลน์ หรือพวกคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายเนี่ย อันนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็ถ้าใครชวนไปลงทุนอะไรในช่วงนี้ไม่สมควรที่จะลงทุน มันจะหายแบบ มองว่ามันไม่ช่วงลงทุน ไม่น่า ไม่น่าลงทุนนะ หรือ เอ่อ ก็เรียกว่า อาจจะมี เขาเรียกนะ เอ่อ การเงินอะไรที่คุณเหมือนกับ ที่คุณรออยู่อะ ก็ยังไม่ได้ เช่น สมมติ สมมตินะ คุณไปกู้อะไรไว้เนี่ย คืออาจจะรอ ว่าเขาอนุมัติอะไรเปล่า อันเนี้ยอาจจะยังไม่ได้ อาจจะช้าอยู่ อาจจะมีอุปสรรค ปัญหาติดขัดบ้าง อันนี้ต้อง ต้องรอก่อนนะคะ ว่าเผื่อจะ เขาเรียกนะ อาจจะ เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวหรือเปล่า ถ้ามีการพักองศา เพราะพฤหัสบดีเนี่ยเป็นการพักเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ย มันก็จะเกี่ยวกันหมด มันจะโยงกันไปหมดอะค่ะ แล้วทีนี้มาในเรื่องของ ดาวเสาร์บ้าง ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ อยู่ในเรือนวินาศ ลาภะอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย สองปีครึ่ง เป็นเรื่องของ คุณ เอ่อ มีเกณฑ์ที่ว่าโชคลาภเกิดจากความเสียหาย เกิดโชคลาภไม่คาดคิด บางคนก็ได้แบบลับๆไม่เปิดเผย แต่ทีนี้มองว่าช่วง ตั้งแต่ดาวเสาร์พักมาเนี่ย พักองศามาเนี่ย ตั้งแต่ สิบเก้า มิถุนายนจนถึง ยี่สิบสี่ ตุลา นะคิดว่าลาภผลอะไรต่างๆ น่าจะมีการชะลอตัวออกไป อาจจะไม่ได้เหมือนก่อน อาจจะไม่ได้เหมือนก่อนที่เขาเรียกนะ ก่อนที่ดาวเสาร์จะพักอะ น่าจะมีการชะลอตัวหรือไม่มีเขาเรียกไม่ได้เกิด โชคลาภขึ้นมาก็ได้นะ ในช่วงที่ดาวเสาร์พักเนี่ย อันนี้ ต้องมองก่อนนะ ในแต่ละเคสเนี่ย เพราะว่า อันนี้เราพูดตามภาพรวม ซึ่งไปตามของดวงดาวในเดือนกันยายน เพราะว่า ทุกคนยังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอยู่อีกนะคะ ทีนี้เรื่องของสุขภาพบ้าง สุขภาพในเรื่องของสายตา ความดัน เลือด แขน ปาก กระเพาะ ท้อง น่อง หน้าแข้ง แล้วก็โรคเกี่ยวกับ ดับเบิลยู อันนี้ขอเตือนเรื่องสุขภาพว่าถ้าคือทุกคนอาจจะมีการตรวจสุขภาพประจำปีอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าใครยังไม่เคยไปตรวจก็ลองไปตรวจดูนะ ถ้าน้ำตาลไขมันในเลือดสูงเนี่ย อันนี้ถึงเวลาที่ต้องออกกำลังกายแล้ว เพราะว่าทุกคนน่ะ อ่า เขาเรียกนะ คือ ถึงเวลาออกกำลังกายทุกคนคือ เพราะว่าน้ำตาลไขมันสูงก็เป็นสาเหตุของโรคอื่นๆได้ ทีนี้การออกกำลังกายของแต่ละคนก็เอาตามที่ทุกคนถนัดที่ชอบ แต่นั้นน้าแนะนำว่า ให้ออกกำลังกายโดยการเดิน ห้า กิโลวันทักวันหนึ่ง หก เดือนเนี่ย ไปทดลองทำดูกันนะคะ ถ้าทดลองทำว่าน้ำตาลไขมันลดลงเนี่ย ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้เลยค่ะ เพราะว่าอีกหน่อยเราจะเข้าสังคมผู้สูงอายุกัน ก็ต้องทำให้ร่างกายแข็งแรง จะได้ไปไหนมาคล่องตัว ไม่ต้องกินยาเยอะด้วย แล้วคนที่ไขมันน้ำตาลปกติก็อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรง แล้วก็การที่นะเตือนให้แนะนำให้ไปดูหมอดูอะไรเงี้ย ขอเตือนสักนิด ขอให้ดูกันอย่างมีสติ เพราะว่าถ้าคุณไปดูหมอ แล้วมีหมอดูทักว่าคุณมีเคราะห์ คุณต้องสะเดาะเคราะห์อย่างงู้นอย่างนี้นะ นะแนะนำว่า ให้ คุณอะไป ทำบุญที่วัดก็ได้ หรือแบบไปไหว้พ่อแม่คุณ หรือคนที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็กๆอะ ไปขอพรเขาก็ได้ แล้วก็ไปล้างเท้าก็ได้ นำน้ำล้างเท้านำธนะ มาอาบตัวเอง และอย่างหนึ่งสิ่งคือ ผ้าถุงแม่คุณอะครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า และสิ่งที่ใกล้ตัวพวกคุณเลยคือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ คืออันเนี้ยต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัตินะคะ ไม่ได้เท่า ไม่ใช่ว่าทำวันสองวันสามวันจะช่วยคุณได้นะ ต้องทำไว้สะสมไว้เยอะๆ แล้วทุกคนน่ะจะรู้เองว่าช่วยเหลืออะไรคุณได้บ้าง สุดท้ายอ่ะชีวิตอ่ะคือการเดินทางนะ ถนนของทุกคนอ่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณได้ดีที่สุดนะ ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนอ่ะทุกคนรอด แล้วปัญหาต่างๆเนี่ยที่เข้ามาหาตัวพวกคุณน่ะเป็นแบบทดสอบ อย่างดีเลย ถ้าคุณผ่านไปได้ ก็เป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้ตัวคุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ขอฝากทุกคนน่ะจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกัน ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ ขอบคุณค่ะ